สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ช่อง Addnoi Go!Go ก็ได้มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เที่ยวนี้ มีโอกาสได้มาพบร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นร้านคาเฟ่ที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของจังหวัดนครปฐมเชียวครับ และโอกาสนี้ ผมก็ยังได้ใช้บริการที่นี่ด้วยประทับใจมากเลยนะครับ ร้านคาเฟ่แห่งนี้ชื่อว่า แฮงก้าคาเฟ่นั่นเองครับ ร้านแฮงก้าคาเฟ่ แห่งนี้ให้บริการด้วยบรรยากาศโปร่งสบาย มองเห็นวิวทิวทัศน์ทะเลสาบจำลอง และตกแต่งในธีมเครื่องบิน และน้ำตกร่มรื่นสดชื่น สวยงาม พร้อมบริการอาหารนานาชาติครับ อาทิเช่น สเต็กหมูสันนอก เอสเพรสโซ่เย็น ไมโลสตรอม อเมริกาโน่ ชนิดเย็น มะม่วง สมูทตี้ เค้กมะพร้าว เสาวรสโซดา ข้าวไข่ข้น ต้มยำทะเล ผัดไทยกุ้งสด ชาเขียวนม และอื่นๆอีกมากมายครับ บรรยายไม่หมด ขอบอกกล่าวเล่าแจ้งให้ทราบพอคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่หนองปากโลง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนี่เอง ตั้งอยู่ที่ข้างหอพักบ้านแสนสุข ถนนเลียบคลองชลประทาน ด้านหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมครับ ทางร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาตรง จนถึงเวลา 20 นาฬิกานะครับ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดครับ หากมีโอกาสมาใช้บริการไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยครับ ร้านแฮงก้าคาเฟ่นี้นะครับ เหมาะกับ ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะมาเป็นคู่มาเป็นครอบครัวก็แล้วแต่นะครับ มาใช้บริการตามวันเวลาดังกล่าวได้เลยนะครับ ขอเชิญชวนเลยนะครับ หากมีโอกาสผ่านไปผ่านมา ไม่ว่าลูกค้าจะมา ทั้งใกล้และไกลนะครับ ทางร้านแฮงก้าคาเฟ่ ก็เปิดบริการให้ท่านได้ใช้บริการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาดังที่กล่าวมาแล้วครับ และโอกาสนี้ ผมก็ยังได้ใช้บริการที่นี่ด้วย ประทับใจมากเลยนะครับ ร้านคาเฟ่แห่งนี้ชื่อว่า แฮงก้าคาเฟ่นั่นเองครับ ร้านแฮงก้าคาเฟ่ แห่งนี้ให้บริการด้วยบรรยากาศโปร่งสบาย มองเห็นวิวทิวทัศน์ทะเลสาบจำลอง และตกแต่งในธีมเครื่องบิน และน้ำตกร่มรื่น สดชื่น สวยงาม พร้อมบริการอาหารนานาชาติครับ อาทิเช่น สเต็กหมู สันนอก เอสเพรสโซ่เย็น ไมโลสตรอม อเมริกาโน่ ชนิดเย็น มะม่วง สมูทตี้ เค้กมะพร้าว เสาวรสโซดา ข้าวไข่ข้น ต้มยำทะเล ผัดไทยกุ้งสด ชาเขียวนม และอื่นๆอีกมากมายครับ บรรยายไม่หมด ขอบอกกล่าวเล่าแจ้งให้ทราบพอคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่หนองปากโลง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนี่เอง ตั้งอยู่ที่ข้างหอพักบ้านแสนสุข ถนนเลียบคลองชลประทาน ด้านหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมครับ ทางร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาตรง จนถึงเวลา 20 นาฬิกานะครับ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดครับ หากมีโอกาสมาใช้บริการไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยครับ ร้านแฮงก้าคาเฟ่นี้นะครับ เหมาะกับ ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะมาเป็นคู่มาเป็นครอบครัวก็แล้วแต่นะครับ มาใช้บริการตามวันเวลาดังกล่าวได้เลยนะครับ ขอเชิญชวนเลยนะครับ หากมีโอกาสผ่านไปผ่านมา ไม่ว่าลูกค้าจะมา ทั้งใกล้และไกลนะครับ ทางร้านแฮงก้าคาเฟ่ ก็เปิดบริการให้ท่านได้ใช้บริการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาดังที่กล่าวมาแล้วครับ สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เปิดชมคลิปนี้แต่ต้นจนจบ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย หากเห็นว่าเป็นเรื่องราวดีๆ มีประโยชน์ ท่านสามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเรื่องราวดีๆ มีประโยชน์มาเสนอในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ขอลาไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ
But at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy.
You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in